สวัสดีครับ ผม Boy วิสูตร แสงอรุณเลิศ นักเขียน bestseller นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ ผลงานหนังสือหลาย ๆ เล่มของผมเชื่อว่าเปลี่ยนชีวิตผู้คนมาแล้วมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังยางล้างใจ ฉันเปลี่ยนเพราะเขียนเป้า บนท้องฟ้ารถไม่เคยติด วันนี้นะครับผมกลับมาพร้อมกับโปรเจกต์ที่เป็น masterpiece ของผมนะครับ เป็นโปรเจกต์ใหม่แล้วก็ใหญ่มากนะครับ ใหญ่แค่ไหนนะครับ คุณอาจจะไม่เชื่อว่ามันใหญ่จริงๆนะ ผมไม่ได้พูดเล่น เดี๋ยวลองดูครับ ว่ามันใหญ่แค่ไหนนะ ผมจะลากมาให้คุณดูหน่อยคุณเห็นไหมโอ้โห ผมต้องแบบ อื้อหือใหญ่จริงๆ เห็นไหมผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์แห่งความภาคภูมิใจของผมนะครับ เป็น masterpiece เลย ผมใช้เวลาทำนานมากนะครับทำมันออกมาอย่างดีนะครับ เป็นเป็น box set ซึ่งบอกเลยนะครับว่ามีจำนวนจำกัดคนที่ไวเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ครอบครองความยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ โปรเจกต์นี้นะครับมีชื่อว่าถนนพัฒนาการนะครับทำไมชื่อนี้เนาะบางคนสงสัยนะครับ ผมเล่าอย่างนี้กันแล้วกันครับว่าความเชื่อของผมนะครับ ผมมีความเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนสามารถพัฒนาตัวเองได้ครับ ไม่ว่าวันนี้นะครับคุณจะอยู่จุดไหน มันไม่สำคัญเลยครับ มันสำคัญว่าคุณอยากจะไปที่จุดไหน และวิธีการที่คุณจะไปได้ก็คือคุณต้องพัฒนาตัวเองนะครับ ผมก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ มาพัฒนาตัวเองบนถนนเส้นนี้ครับ ถนนที่ผมเรียกชื่อมันว่า ถนนพัฒนาการ ความพิเศษของโปรเจกต์ที่ชื่อถนนพัฒนาการนะครับ ข้างในเนี่ยมันมีอะไรเจ๋งๆเยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณดูนะครับ ภูมิใจนำเสนอมากๆอ้าวลองดูครับ อึ๊บ อึ๊บ นะครับอ้าวยกขึ้นให้ดูอีก จะได้เห็นกัน ชัดๆไปเลย อ่ะนะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยครับก็เป็นข้างในนะครับของโปรเจกต์ถนนพัฒนาการนะครับ เห็นไหมว่ามันอลังมากนะครับ อันแรกนะครับที่อยากให้ทุกคนเห็นนะครับ เป็นหนังสือเล่มใหญ่นะครับ มันเล่มใหญ่จริงๆนะไม่ใช่ผมตัวเล็กนะมันเล่มใหญ่จริงๆนะครับ เป็นขนาดเท่า เอ สี่ เลย แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมทำเป็นปกแข็งเย็บกี่สายกาวอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ข้างในสีสีสวยงามนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับคุณก็คงจะเห็นเป็นแผ่นนะก็คือแผ่น ซี ดี นะครับ เป็น Audio Book ทั้งหมด สี่ แผ่นนะครับ ผมบันทึกเสียงเองนะครับ เนื้อหาไม่ซ้ำกับในหนังสือนะครับ ย้ำอีกทีเนื้อหาไม่ซ้ำกับในหนังสือนะครับ ก็อยากจะชวนทุกคนนะครับมาพัฒนาตัวเองนะครับ บนถนนที่ผมเรียกชื่อว่า ถนนพัฒนาการ